ชื่อนางสาวอาสาลมใจสงชื่อเล่นว่าตูน
ช่วยบอกอาการก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ GM1 จากศูนย์วิจัย และพัฒนามังคุดไทยให้หน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ก่อนกิน GM1 ตูนกินข้าวไม่ค่อยได้เลย นอนไม่ค่อยหลับแล้วมีอาการอ่อนเพลีย ไม่มีแรงนอนป่วยมาเป็นเดือนเดือนแล้ว ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ และต้องมีคนมาคอยหุงหาให้กินตลอด พอกินข้าวและยาที่หมอให้มาก็มีอาการอ้วกทุกครั้งทรมานมากๆค่ะคิดว่าตัวเองจะต้องป่วยไปตลอด
หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ GM1 จากศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยแล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ GM1 2 เม็ดก่อนนอนและตอนเช้าก็กินอีก 2 เม็ดมันน่าเหลือเชื่อมากเลยค่ะ เพราะในวันรุ่งขึ้น คือวันที่ 2 ตูนลุกอาบน้ำเองได้และสามารถไปทำงานได้ในวันที่ 22 เลย ว่าไปแล้วก็เหมือนปาฏิหาริย์เพียงระยะเวลาแค่ข้ามคืนเดียว เท่านั้นอาการอ่อนเพลียของตูนก็ไม่มีเลย สามารถกินข้าวได้ โดยไม่อ้วกเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้ตูนกิน GM1 มา 1 อาทิตย์เต็มๆ อาการของตูนก็ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับตูนมีความมั่นใจ GM1 100% เลยค่ะ และคิดว่าจะกินต่อไปอะค่ะ